พี่น้องลองรถสัปดาห์นี้เราได้รถยนต์ Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้มาลองแล้วพี่ปิ๊ก
ต้องบอกเลยนะว่ารถ hybrid สมัยนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ คงเป็นเพราะว่าเรื่องของมลพิษไอเสียเนี่ยของรถเหล่านี้มันน้อยลงนะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง และที่สำคัญความแรงเนี่ยไม่เป็นรองรถธรรมดา
อืม แต่ปุ๊กว่านะตอนนี้ท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่า Plug in Hybrid มันต่างยังไงกับ Hybrid ที่ไม่ Plug in บ้าง
อ๋อ อย่างนี้เลยปุ๊ก plug in ก็คือการเสียบปลั๊ก เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยเวลาจอดในโรงรถนะ
อืม
สามารถเสียบปลั๊กที่บ้านได้เลย
อืม
เพื่อชาร์จเข้าไปที่แบตเตอรี่
อืม
แล้วก็แบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ ทำให้เขาเนี่ยวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้ไกลถึง สามสิบเอ็ด กิโลเมตรเลยทีเดียว
ไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
ไม่ต้องเลย สำหรับคนที่บ้านอยู่ไม่ไกลนะ
โอ้
รัศมีทำการต่อวันไม่มากเนี่ย แทบจะไม่ต้องแวะเติมน้ำมันอีกเลย
อืม คือ hybrid เนี่ย มันฟังดูแล้วมันแบบว่ามันไม่ค่อยสปอร์ต มันจะแรงเหรอพี่ปิ๊กมัน
อย่าดูถูกเข้าไป เครื่องยนต์ของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพ รวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยเสริมแรงเข้าไปเนี่ยทำให้สมรรถนะรวมของเขาเนี่ยไม่เป็นรองรถสปอร์ตเลยทีเดียว
จริงเหรอปุ๊กว่าพูดอย่างเดียวมันไม่ไม่เห็นภาพอ่ะเอมไปลองกันเลยดีกว่ามะ
อ่ะไป
อยากรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนที่พูดหรือเปล่า
ไป ไปไปไป
โอ้โหยมันแรงมากอะพี่ปิ๊ก คือไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือรถ hybrid แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย
แน่นอน Mercedes-Benz C สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้เนี่ยเขาใช้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยให้กำลังสูงสุด สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาที
อันนี้เครื่องสองพันเองเหรอ
ใช่ เรียกได้ว่าพละกำลังเนี่ยมาเร็วตั้งแต่รอบต่ำนะแล้วก็เรื่องของความแรงเนี่ยหายห่วงเลย
อืม
ผลทดสอบของนิตยสารฟอร์มูล่าเนี่ยรถคันนี้เนี่ยทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยภายในเวลา หกจุดเจ็ด วินาทีสำหรับอัตราเร่งยืดหยุ่นเนี่ยที่ความเร็วประมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย เนี่ยเขาทำได้ในเวลา
อืม
สามจุดเจ็ด วินาที แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยรถคันนี้ก็ทำได้ภายในเวลา สี่จุดสี่ วินาที
อ
แล้วก็ถ้าเทียบ
ืม
สอง หัวข้อนี้เนี่ยกับทางคู่แข่งนะซึ่งก็เป็นคู่แข่งโดยตรงก็เป็น
อืม
บี เอ็ม ดับเบิลยู สามสามศูนย์ อี เนี่ย
อืมอืมอืม
ก็เรียกได้ว่าตัวเลขใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว
งั้นเดี๋ยวปุ๊กขอลองแซงคันหน้าดูหน่อยนะพี่ปิ๊ก โอ้โหพี่ปิ๊กมันทันใจมาก คือแบบ ไม่ต้องลุ้นน่ะรอบปุ๊กว่ามันแบบว่ามัน เร่งปุ๊บมาปั๊บอย่างเงี้ยเฮ้ยสุดยอด
ที่มันแรงอย่างนี้นะปุ๊กเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมาช่วยเสริมกำลังอีกแรงหนึ่ง
อ
ทำให้รถคันืนี้เนี่ยมีกำลังรวมขับเคลื่อนรวมเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบเก้า
ม
แรงม้า แล้วก็มีแรงบิดเนี่ยสูงถึง หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมเมตรเลยทีเดียว
หกสิบเอ็ดจุดสองโหอย่างนี้มันก็พอๆกับรถสปอร์ตที่เอามาลองเลยนะ จี ที เอส อ่ะ
อ่าประมาณนั้นที่เห็นแรงอย่างนี้เนี่ยรถคันนี้เนี่ยเขายังมีโหมดการประหยัดเนี่ยถึง สี่ โหมดด้วยกัน
อืม
โหมดแรกเลยนะเป็นโหมด hybrid ซึ่งก็เป็นการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์กับไฟฟ้า
อ
ช่วยกันื
ม
นะโหมดที่สองเนี่ยเป็นโหมดเขาเรียกว่า e mode ก็จะเป็นโหมดที่เน้นการใช้ไฟฟ้าเพียวๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าแบตเตอรี่ยังเพียงพอนะ
อืม
ส่วนโหมดที่สามนั้นเนี่ย e-save นั่นหมายความว่าเราอยากจะรักษาสถานะการชาร์จของแบตเนี่ยให้ให้เต็มอยู่ตลอดเวลา
อืม
แล้วก็โหมดสุดท้ายคือโหมดชาร์จก็คือขณะที่เราวิ่งเนี่ย กำลังจากเครื่องยนต์เนี่ยก็จะปั่นไฟเพื่อไปเก็บในแบตเตอรี่ขับมาตั้งนานแล้วเนี่ยไหนลองบอกซิว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง
ปุ๊กว่าเรื่องช่วงล่างเนี่ย เรา ไปลองกันในสนามดีไหม คือมันต้องสุดนิดนึงอ่ะเราอุตส่าห์ได้ของแรงๆมาลองแล้วเนี่ย
โอ้ยเอางั้นเลยเหรอ เอาเอาเอาไป
ปุ๊กว่าช่วงล่างมันมันนุ่มมากเลยอะ คือบางทีอาจจะรู้สึกว่ามันนุ่มไป มากเกินไปสำหรับบางโค้ง แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันอาจจะเหมาะกับสภาพพื้นผิวในเมืองอะนะ
ก็รถรุ่นนี้เนี่ยเขามีระบบ Air Matrix แล้วก็มีเหล็กกันโคลงทั้งหน้าและหลัง มันก็เลยเสริมความมั่นใจเวลาเข้าโค้ง
อืม
แถมมีนี่ด้วยปุ่ม Dynamic เนี่ยที่มีปรับบุคลิกของรถได้ ห้า แบบนะ
อื
ซึ่งแต่ละแบบนั้นนะเขาก็จะไปปรับ
ม
การตอบสนองของเครื่องยนต์ช่วงล่างพวงมาลัยหรือการตอบสนองของคันเร่ง
อ
ทำให้รถืมีบุคลิกที่แตกต่างกัน
ม
นี่ปุ๊กไหนๆก็มาถึงสนามแล้วว่าขอพี่ปิ๊กทดลองขับเพื่อจะทดสอบดูหน่อยได้ไหมว่าเบรกเนี่ยมันจะดีสมชื่อมันไหม
ฮั่นแน่เห็นสนามแล้วอยากลองอะด
อืมนิดนึงนิดนึง
ิ
ที่ความเร็วร้อยนะแล้วก็เบรกจนหยุดสนิทเลยเนี่ยรถคันนี้หยุดได้ในระยะทาง
อืม
สี่สิบ เมตร เทียบเป็นแรง G ได้ ศูนย์จุดเก้าแปด G สรุปว่ารถคันนี้เนี่ย มีระยะเบรกที่ดีทีเดียวนะอยู่ในเกณฑ์ รถยุโรปชั้นดีเลย
อืม
สำหรับข้อดีของรถรุ่นนี้นะที่พี่ปิ๊กชอบเลยคือมันแรงแล้วก็มันประหยัด แถมมันเสียบปลั๊กชาร์จได้ด้วยอันนี้เป็นจุดเด่นขอืงเขาเลยระบบต่างๆเทคโนโลยีต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
อ ม
dynamic สามารถปรับบุคลิกรถได้ห้าแบบ แล้วก็ปุ่มที่เป็นเรื่องของปรับระบบไฟฟ้าเนี่ยที่มีถึงสี่โหมดด้วยกัน ต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้ราคาของเขาเนี่ยที่แพงกว่าประมาณ สองแสนห้าหมื่น เมื่อเทียบกับคู่แข่งเนี่ย
อืม
พี่ปิ๊กว่าก็ยังคุ้มอยู่ ข้อเสียเลยนะสำหรับรถคันนี้นะพี่ปิ๊กว่ามันไม่มีอะไรมากหรอกเสียงเครื่องของเขาเนี่ยมันขาดไปนิดนึงอ่ะดูไม่ค่อยเร้าใจเท่าไหร่
ใช่เลยถูกต้องค่ะสำหรับปุ๊กนะที่ปุ๊กชอบอะพี่ปิ๊ก
อืม
มีสองเรื่องเด่นๆเลยหนึ่งคือเรื่องของความแรง ก็มีขับ hybrid มาบ้างอะนะมีความรู้สึกว่าคันนี้เป็น hybrid ที่แบบ แรงมาก แล้วก็อันที่สองก็อย่างที่บอกคือเรื่องของช่วงล่าง เพราะว่าตั้งแต่ C-Class รุ่นที่แล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าช่วงล่างแบบขับแล้วมันดีจริงๆอะนุ่มด้วยเวลาขับในเมืองก็มีความรู้สึกว่าขับแล้วก็สบายให้ความนุ่มนวลแต่ในขณะเดียวกันถ้าต้องการที่จะซิ่งหรือเข้าโค้งเนี่ยมันก็สามารถที่จะเกาะถนนได้ตามต้องการ
อืม อืมได้ข้อมูลกันครบอย่างนี้แล้วเนี่ยก็คงตัดสินใจไม่ยากแล้วนะครับว่า Mercedes-Benz สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid คันนี้เนี่ยใช่รถคันที่คุณตามหาอยู่หรือเปล่า
พบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ